สวัสดีค่ะทุกคน ใครมีปัญหาจุ่ม Art Toy มาเต็มโต๊ะ เวลาทำงานมือก็เผลอไปโดนน้องๆตก หรือเวลามีน้องๆคนใหม่มาเพิ่ม ก็ไม่รู้จะจัดยังไง วันนี้ปัญหาของทุกคนจะหมดไป เพราะว่ามายมีไอเทมใหม่มาแนะนำ นี่เลย ชั้นวาง Art Toy มายกดมาได้ 3 แบบนะ เอาจริงทั้งขนาดแล้วก็ดีไซน์ สามารถเอามาตกแต่งบนโต๊ะทำงานก็ได้ หรือใครอยากจะเอาไปวางบนชั้นวางแบบตกแต่งบ้านหรือคอนโดก็ได้เหมือนกัน แบบน่ารักมาก ตอบโจทย์สุดๆ หามานานมากกว่าจะได้ชั้นวางที่ถูกใจแบบนี้ นี่เลยพอวางน้องๆ Art Toy แล้ว เป็นระเบียบขึ้นเยอะมากๆ มองแล้วสบายตาเวอร์อะที่สำคัญดีไซน์สวย สีสวย วัสดุแข็งแรง คงทน เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมาก เหมาะกับคนที่ชอบสะสม Art Toy แบบพวกเรามากๆ ต้องไปจัดแล้วนะทุกคน บอกเลยถูกใจมาก คือมันเก็บรักษาน้องๆไม่ให้เป็นรอย ไม่กระจัดกระจาย และยังเป็นระเบียบมองแล้วสบายตาสุดๆ ใครกำลังมองหาชั้นวางที่ดีไซน์สวยๆ ราคาน่ารัก เข้ากับทุกมุมของบ้าน ไปหาซื้อกันได้เลยที่ช่องทางออนไลน์ หรือกดลิงก์ที่ติดตะกร้าด้านล่างนี้ และโฮมโปรทุกสาขาได้เลยจ้า